ดวงจันทร์จัดว่าเป็นดวงดาวที่มีอิทธิพลสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกเพราะแสงสว่างที่สะท้อนจากดวงจันทร์ทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในยามค่ำคืนได้แรงดึงดูดของดวงจันทร์มีส่วนทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงอันจะส่งผลกระทบต่อคนและสัตว์ ที่อาศัยแหล่งน้ำในการยังชีพนอกจากนี้คนสมัยก่อนยังใช้ประโยชน์จากดวงจันทร์ในการบอกวันเวลาอีกด้วยความงดงามของดวงจันทร์ <the> ยังสร้างจินตนาการ <Let S 1> และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมากจนก่อให้เกิดงานศิลปะขึ้นมากมาย Let me see what see spring like on Jupiter on other and Hold hand. สำหรับพุทธศาสนิกชนดวงจันทร์ยังมีผลต่อการกำหนดวันสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนาอีกด้วยดังนั้นเมื่อวันหนึ่งดวงจันทร์ซึ่งเคยสว่างอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันกลับค,อคอ่อยๆมืดมิดและเปลี่ยนเป็นสีแดงอิดผู้คนจึงหวาดกลัวและเชื่อว่านี่คือลางร้ายที่กำลังมาเยือน ใทยในสมัยโบราณเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทคราดซึ่งเชื่อกันว่าเกิดจากพระราหูองค์พระจันทร์แต่ในความเป็นจริงแล้วปรากฏการณ์ดังกล่าวคือจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์วิ่งในแนวเดียวกันพอดีจันทรุป,ปราคานี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ เงาของโลกเนี่ยไปตกบนดวงจันทร์นะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจันทรุปราคาเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยนะครับดวงอาทิตย์โลกของเราแล้วก็ดวงจันทร์นะครับก็เกิดขึ้นจันทรุป,ปราคานี่ก็เกิดขึ้นเมื่อโลกของเราเนี่ยอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เมื่อเมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ตกมาที่โลกนะครับมันก็เหมือนกับแสงที่ตกไปบนวัตถุที่ทึบแสงทั้งหลายเนี่ย มันก็จะเกิดเงาขึ้นวัตถุทึบแสงก็จะเกิดเงาขึ้นโลกเราก็ทึบแสงเหมือนกันเงาของโลกก็ไปตกบนดวงจันทร์ทำให้เราเห็นดวงจันทร์เนี่ยมืดลงเพราะว่าเงาของเรานี่ไปบงังก็เหมือนกับเงาของคนเรานี่เวลาเราเดินผ่านผ่านดวงอาทิตย์อยู่ในแสงแดดอะไรอย่างเงาของเราไปตกที่ไหนตรงนั้นก็จะมืดกว่าข้างนอกเพราะมืดกว่าที่รอบๆไปเพราะฉะนั้นจันทรุป,ปร,ราคาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือการที่ เงาของโลกนะครับไปตกลงบนดวงจันทร์เงาของโลกเกิดขึ้นเนื่องจากโลกเป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองหากแต่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เมื่อโลกด้านหนึ่งได้รับแสงด้านตรงข้ามก็จะเกิดเงาขึ้นสองชิดคือเงามืดและเงาเบถ้าดวงจันทร์เข้าไปอยู่ภายใต้เงามัวของโลกก็จะเกิดจันทรุปราคาแบบเงามัวเงามัวของโลกจะบดบังดวงจันทร์ ให้ดวงจันทร์มีแสงสว่างลดลงเล็กน้อยคล้ายมีเมฆบางๆมาบางับางซึ่งมักจะสังเกตได้ยากเมื่อดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามืดของโลกหรือเริ่มออกจากเงามืดดวงจันทร์จะถูกเงามืดบดบังไปบางส่วนเราจะสังเกตเห็นบางส่วนของดวงจันทร์ว้าแหวนหรือเลื่อนหายไปเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าจันทรุปราคาบางส่วนถ้าดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าไปในเงามืดของโลกหมดทั้งดวง จะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงคืออันแรกเนี่ยคือพอดวงจังนทร์โคจรมาในเงาม,มัวของโลกเรียกว่าจันทรุปราคาแบบเงามัวทีนี้พอดวงจันทร์โคจรเข้ามาในอยู่ระหว่างเงามืดและเงามัวของโลกอันนี้ก็คือจะเกิดจันทรุปราคาแบบบางส่วนเราจะเห็นดวงจังนทร์แหว่งไปบางส่วนเสร็จแล้วเนี่ยพอดวงจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ในเงามืดของโลกทั้งใบอันนี้จะเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงซึ่ง เราจะไม่เห็นดวงจันทร์เป็นมืดมืดไปทั้งดวงแต่เราจะเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงคล้ายสีแดงอิกอสมมติแบบนี้ก็คือโลกนี่คือโลกใช่ไหมครับนี่คือโลกเสร็จแล้วในโลกก็มีบรรยากาศซึ่งบรรยากาศชั้นที่อยู่ใกล้ผิวโลกมากที่สุดเนี่ยเรียกว่าชั้นโทรโพสเฟียมีความหนาประมาณ15กิโลเมตรใช่ไหมครับ ชั้นโทโพสเฟียร์ครานี้เราจินตนาการว่านะจินตนาการก่อนว่าอันนี้คือโลกแค่ครึ่งเดียวทางฝั่งนูนะ้นเนี่ยมีดวงอาทิตย์อยู่แต่อยู่ไกลมากเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงจดวทอาทิศฉายมาปั๊บโดนเงาโลกบางโลกก็จะแบ่งว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งกลางคืนใช่ไหมครับแล้วบรรยากาศของโลกก็จะมีแสงอยู่ช่วงนี้ที่แสงจดวทอาทิ์เนี่ยทะลุผ่านบรรยากาศของโลกได้แต่คราวนี้เนี่ย บรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับชั้นโทโพสเฟียร์เนี่ยมันจะกระเจิงเอาแสงสีน้ําเงินหรือแสงที่มีความยาวขึ้นน้อยนะครับอันนี้คือแสงที่มีแลมดาน้อยมันจะกระเจิงเอาไว้พอมันกระเจิงปั๊บเราก็เลยเห็นทองฟ้านในเวลากลางวันเนี่ยเป็นสีน้ําเงินผลจากการกระเจิงแสงนี้ฉะนั้นนะครับแสงที่มันลอดจากชั้นบรรยาก,กาศมาได้เนี่ยก็เหลือแสงที่มีความยาวขึ้นมากเท่านั้นก็คือ เป็นแสงที่มีความยาวขึ้นมากๆอันนี้ก็คือเช่นเช่นแสงสีแดงใช่ไหมครับผ่านออกมาได้แล้วก็กระบวนการสําคัญที่ทําให้แสงสีแดงเนี่ยมันมันมีทิศทางทํามุมเฉียงลงมาได้เนี่ยก็คือปรากฏการณ์หักเหเนื่องจากว่าบรรยากาศของโลกเนี่ยนะครับมีค่าดัชนีเหท,ที่ที่ไม่เท่ากับอากาศธรรมดาหมายถึงไม่เท่ากับสุญญากาศะฉะนั้นแสงก็เกิดการหักเหลงมา ขณะเกิดจันทรุปราคาดวงจันทร์ก็จะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวระหว่างดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์สมบูรดวงจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับดวงจันทร์นี่จะมีขนาดเป็นเส้นผ่านกานไปหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ผิวดวงจันทร์ด้านที่เราเห็นก็มีกระต่ายดังนั้นณขณะนี้เงามืดของโลกเงามืดของโลกก็บังดวงจันทร์ไปทั้งหมดแต่นะครับกลับไม่มืดมิดเพราะว่ามีแสงสีแดงเนี่ยลอดออกมาตกกระทบที่ผิวดวงจันทร์ได้ ดังนั้นขณะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงเราก็เลยจะเห็นผิวดวงจันทร์ทั้งทั้งดวงเนี่ยเป็นสีแดงนะครับจันทรุปราคามักจะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญขึ้น15คห้าอย่างไรก็ตามปรากฏการจันทรุปราคาไม่สามารถเกิดขึ้นทุกเดือนเนื่องจากระนาบที่โลกโครจรรอบดวงอาทิตย์และระนาบที่ดวงจันทร์โครจรรอบโลกไม่ใช่ระนาบเดียวกันหากทำมุมกันประมาณ5องศา แล้วก็ใน1ปีนะครับจะมีเพ mm ียงแค่2เดือนเท่านั้นนะครับที่จะมีโอกาสเกิดสุริยุปราคาและจันทรุป,ปราคานะครับก็คือเดือนที่ดวงจันทร์นั้นอยู่ในแนวเส้นตรงกับโลกดวงอาทิตย์คืออยู่สูงเท่ากับโลกนั่นเองอส่วนเดือนอื่นก็ไม่เกิดอย่างเช่นวันนี้ก็จะไม่เกิดสุริยุปราคานะครับในเดือนนี้เพราะว่าดวงจันทร์นั้นอยู่ต่ํากว่าดวงอาทิตย์ก็เลยไม่บังกัน สำหรับการสังเกตจันทรุปราคาจะสามารถสังเกตได้จากบริเวณใดๆก็ได้บนโลกที่เป็นเวลากลางคืนและเราสามารถที่จะดูดวงจันท์ได้ด้วยตาเปล่าโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาถึงแม้จะเป็นช่วงที่ดวงจันท์เต็มดวงก็ตามป,ปัจจุบันมนุษย์เราเหินห่างไม่ผูกพันกับดวงจันทรเท่าในอดีต เพราะว่าสมัยนี้คนอยู่ในเมืองแสงเมืองทําให้เราไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นดวงจันทร์ไม่มีโอกาสสัมผัสดวงดาวถึงเวลาหรือ,อยังที่เราจะพาตัวเองไปใกล้ชิดกับธรรมชาติออกไปนอกเมืองเสียบ้างแงนดูท้องฟ้าเพื่อที่เราจะได้เห็นดาวเห็นเดือนชัดเจนขึ้นความสุขง่ายๆที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เรามาหลายชั่วอายุคนแล้ว